ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากถูกเตะออกจากปาร์ตี้หรือว่าในส่วนของดันคุกนะครับเรามีวิธีการดัน CP ดังนี้เลยไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆประสบปัญหากันไหมครับว่าเรานะครับลงดันคุกทีไรนะครับโดนเตะทุกทีเลยนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจาก CP ของเราไม่ถึงนะครับ CP ของผมอยู่ที่ 210,000 นะครับก็ทำการลงดันคุกทีไรนะครับก็โดนในส่วนของเพื่อนๆนะครับหรือว่าผู้เล่นเนี่ยเตะทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าเรานะครับพลังโจมตีน้อยเกินไปนะครับเขาเลยไม่รับนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีวิธีการเพิ่ม CP กันนะครับว่าเราจะเพิ่ม CP โดยวิธีใดบ้างนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยสำหรับการเพิ่ม CP เอาไว้ลงดันคุกนะครับการโดนเตะนั่นเองไปดูกันเลยก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของการอัพ CP กันนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus รับเติมเกม Summoners War Chronicle ราคาถูกนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกม Summoners War Chronicle นะครับผมขอเสนอร้าน Stella Gold Plus เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกชื่อช่อง nutserx ไว้ด้วยละกันนะครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการอัพ CP นะครับกันเอาไว้โดนเตะสำหรับใครที่เข้าดันคุกแล้วโดนเตะนะครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวิธีแรกสำหรับผมนะครับเป็นอย่างไรนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับดูง่ายๆเลยนะครับก็คือ1เลยนะครับเรื่องของอาวุธนั่นเองนะครับเพื่อนๆอาวุธของเรานะครับจะประกอบด้วยหลายสีสีสุดท้ายที่เราจะใช้กันนะครับในส่วนของตอนนี้นะก็จะเป็นในส่วนของพื้นหลังที่เป็นสีแดงนะครับหรือว่าเรียกกันว่าสีทองก็ได้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย5ดาวนะครับแล้วมันก็จะมีในส่วนของแบบนี้เลยนะครับก็คือ5ดาวแล้วก็เป็นอีก3ดาวม่วงนั่นเองนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมทำการสุ่มได้นะครับแต่ว่าในส่วนของออฟเนี่ยมันไม่ดีนะครับมันไม่มีในส่วนของ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่า crit damage นะครับก็ยังเป็น crit rate กับแม่นยำแล้วก็ defense อยู่ก็เลยรู้สึกว่าใส่ไปก่อนนะครับสำหรับธาตุมืดผมยังไม่มีนะครับตอนนี้แล้วก็ที่ผมประสบปัญหาก็คือผมนะครับ CP น้อยเกินไปนะครับเลยโดนเตะใช่ไหมวันนี้ผมเลยจะมาพูดว่าเพิ่ม CP เพิ่มอย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับในส่วนของอาวุธนะครับให้เราทำการอัพอาวุธด้วยนะครับแต่เราต้องดูออฟอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขอขยายความตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอาวุธนะครับถ้าเราได้ในส่วนของ2ดาวม่วงนะครับเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันถ้าออฟรองดีกว่านะครับในส่วนของอาวุธนะครับถ้าเพื่อนๆได้ดาว3ดาวนะครับแต่ option ไม่ดีนะก็ยังไม่ต้องเล่นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ คาถาสีม่วง2ดาวแต่ option ดีกว่า3ดาวม่วงก็เอามาเล่นได้เช่นกันนะครับตรงนี้สำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองว่าตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับต่อให้เพื่อนๆจะได้3ดาวม่วงหรือ2ดาวม่วงนะครับเราดู option เป็นหลักนะครับถ้า option ดีผมใช้ในส่วนของดาวที่น้อยกว่าหรือมากกว่าเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลักๆแล้ว CP จะวัดกันที่ออฟด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ rune หรือว่าอาวุธนะครับตรงนี้ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอาวุธเนาะก็พยายามจะใส่ option ที่มันดีนะครับอย่างเช่น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับถ้ามี crit damage crit dam crit rate อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถใช้ได้เลย อย่างเช่นอันเนี้ยนะครับมี crit dam มี ATK ก็พอใช้ได้แต่ว่าในส่วนของ tier เนี่ยมันค่อนข้างน้อย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับมี ATK HP Defense แม่นยำนะครับแต่ไม่มี crit rate และ crit damage นะก็ยังอ่อนอยู่นะครับแบบนี้ก็เช่นกันยังไม่มีอันไหนที่แบบโดนใจผมเลยสักอันหนึ่งนะครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ใช้นะครับแต่ก็เอามาอัพในส่วนของบวก 10 ไปก่อน เพื่อทำการเพิ่ม CP ไปนะครับในส่วนของอาวุธและอุปกรณ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ monster กันเลยแล้วกันนะครับในส่วนของ monster เนี่ยในการเพิ่ม CP นะครับหลักๆแล้วจะไปอยู่ที่ rune เป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆ rune มีส่วนสำคัญต่อ CP ในตัวละครหรือว่าใน ID เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเรียกได้ว่า rune เป็นส่วนประกอบหลักของ CP เลยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างจะพยายามที่จะหาเวลามาฟาร์มอยู่นะครับจริงๆแล้วผมสามารถดันพลังไปถึง 300,000 ได้นะครับแต่ผมยังไม่มีเวลาเล่นเท่านั้นเองนะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะฟาร์มในส่วนของ dungeon rune นั่นเองนะครับก็พยายามจะหาเวลามาเล่นอยู่นะครับตอนนี้นะครับการูด้าผมยังใส่ rune สีแดงและก็ rune สีม่วงนะครับยังไม่ได้มีแดงทุกอันนะครับเพราะว่า option ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับหลักๆ แล้วก็ต้องการแค่ HP เท่านั้นนะครับ ก็อันไหนที่มีก็พอใส่ไปก่อนนะครับ อย่างเช่น Def นะครับแล้วก็บวก HP นะครับแต่อันนี้มันยังไม่มีผมยังไม่เจออันไหนที่ต้องใส่นะครับ แต่ว่าก็รอสีแดงเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็ยังมีในส่วนของ Def นะครับแล้วก็มีเพิ่มหลบหลีกเพิ่มต้านทานนะครับก็ยังหา option เป็น HP เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้านทานอารมณ์ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับยังเป็น Def ใช่ไหมครับแต่ก็ยังไม่ได้มีในส่วนของบวก HP นะครับก็เลยยังไม่ได้ใช้ แต่ก็มาบวกเล่นก่อน แต่จริงๆแล้วไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำในส่วนของการูด้านะครับผมจะใส่ rune เซต HP ทั้งหมดเลยนะครับก็คือ 2 ชิ้น 2 ชิ้น 2 ชิ้นนะครับจะบวก HP 15%นะครับตรงนี้ แต่ก็ออฟหลักเนี่ยก็เป็น Def นะครับแต่ออฟรองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ก็ใส่ไปก่อนเพื่อทำการเพิ่ม CP ไปก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ย CP ผมน้อยมากๆนะครับถ้ามัวไปห่วงแต่ option นะครับก็เลยเอามาใส่สีแดงเพิ่มดัน CP ไปก่อนนะครับพิกซี่ลมก็เหมือนกันนะครับก็ใส่หลบหลีกไปนะครับก็ option ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับก็แล้วแต่กันไป ก็พยายามจะหาของดีๆมาอยู่ แต่ว่ายังไม่มีเวลาฟาร์มดัน rune นะครับ และก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมควรจะต้องใส่สีแดงได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น rune ในส่วนของตัว damage หลักนะ ก็พยายามหาอยู่นะครับ ID นี้นะครับ แล้วก็จินนะครับ จินเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับว่าเราควรจะต้องปั้นนะครับ เพราะว่าตัวละครจินนะครับเป็นตัวละครแรกเลยนะครับที่ผมเลือกมาใช่ไหมแล้วก็เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเลือกจินไฟมาใช่ไหมครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเมื่อมีกิจกรรมจินน้ำมาแล้วนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเอาเศษของจินน้ำเนี่ยเพื่อเก็บเอามาอัพในส่วนของจินไฟได้นะครับ ในส่วนของ skill นะฮะเพื่ออะไรเพื่อเก็บในส่วนของจินไฟเศษเอาไว้ มาทำการปลุกพลังได้นะครับจินไฟจะปลุกพลังขั้นสุดท้ายคือขั้นที่ 15 ใช้เศษทั้งหมดนะครับใช้เศษทั้งหมดในการปลุกพลัง 100 เศษนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมี 101 ใช่ไหมครับผมสามารถเก็บจินน้ำอีกไม่กี่ตัวนะครับผมก็จะ skill ตันและผมจะทำการปลุกพลังจนกว่าเขาจะ awake หรือว่าปลุกพลัง 15 นั่นเองนะครับก็จะแรงขึ้นมากๆเลยเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ให้เราหรือว่าในทีมได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถเอามาลงหอไฟได้และเอามาลงในส่วนของการล่าบอสต่างๆได้เช่นกันเพราะว่าเขามีในส่วนของ skill ขโมย buff หรือว่าดูด buff มานั่นเองนะฮะก็ตัวนี้ก็ให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะนะครับเป็นตัว 5 ดาวตัวแรกเลยนะครับพูดถึงในส่วนของการอัพ rune ไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครที่ผมค่อนข้างจะชอบนะครับก็มาพูดถึงเกี่ยวกับการอัพ เลเวลของ monster ใน deck ที่เรามีอยู่เลยแล้วกันนะครับผมจะอธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับการอัพเลเวลนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า ID ผมเนี่ยตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็น 1 ดาวหรือ 2 ดาวหรือ 5 ดาวนะครับจะอัพเลเวล20 ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าการที่เราอัพนะครับเลเวล20 ให้กับตัวละครเนี่ยนะครับเราจะสามารถเพิ่มในส่วนของเลเวลบัญชีได้นะครับแต่ให้เราอัพแค่เลเวล20 เท่านั้นนะครับเพื่อนๆเราจะได้ในส่วนของเลเวลบัญชีนั่นเองนะครับก็สามารถทำให้เราเพิ่มในส่วนของ skill บัญชีได้นั่นเองนะครับกดมาที่โปรไฟล์ของเรานะครับแล้วกดมาที่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการอัพให้ดูนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2020 ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะอัพในส่วนของตัวละคร monster ให้ดูแล้วกันว่า EXP ของเราจะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันผมจะทำการเพิ่มเลเวลตัวละครนะครับเป็นเลเวล20 ประมาณสัก 5 ตัวแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการบ่งบอกให้ดูว่าเราจะได้เลเวลของบัญชีเท่าไหร่นะครับ เอาแค่เลเวล20 พอนะเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ 3 ตัวแล้วเนาะเอาเลเวล20 พอนะครับไม่ต้องเกินนี้นะครับเอา 20 พอ นะครับ ก็อัพไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ในส่วนของพลังหรือว่า EXP บัญชีนะครับ อ่ะครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบัญชีเราเวลเพิ่มไหมครับนี่เห็นไหมครับเราอัพไปในส่วนของประมาณ 4-5 ตัวนะครับจาก 2,200 ขึ้นมา 4,300 เลยนะครับเป็นการอัพเลเวลบัญชีได้ดีมากแล้วถามว่า อัพเลเวลบัญชีเพื่ออะไรครับพี่นี่เลยนะครับเมื่อรับเลเวลบัญชีแล้วเราจะได้ในส่วนของแต้มมาอัพ skill บัญชีนะครับเมื่อเราอัพ skill บัญชีแล้วนะครับ CP เราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ให้เพื่อนๆมาอัพด้วยนะครับอย่าลืมอัพทุกตัวละครเลยนะครับถ้าเกิดเรามีในส่วนของ potion มากพอนะครับแต่ถ้าไม่พอก็ไปฟาร์มก่อนก็ได้นะครับแต่ต้องดูก่อนนะครับว่าเราต้องคำนวณทรัพยากรดีๆว่าเราอัพในส่วนของตัวหลักเนี่ยครบแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็เราสามารถที่จะอัพในส่วนของ skill บัญชีได้นะครับตรงนี้ก็เป็น skill บัญชีที่ผมอัพเอาไว้นะครับก็เป็นการโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราใช้ skill play ในการหลบเอานะครับยังไม่ ยังไม่ได้อัพในส่วนของ skill ที่เพิ่มพลังป้องกันหรือเพิ่มหลบหลีกให้กับตัวละครหลักเลยนะครับแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับเราจะได้ในส่วนของถ้าเราเลเวลถึงนะครับได้กระเป๋านะครับได้เอฟเฟกต์ต่างๆได้ของรางวัลต่างๆนะครับก็อย่าลืมมาอัพด้วยเป็นการเก็บเลเวล skill ที่ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยเราสามารถที่จะแลกอาวุธได้นั่นเองนะครับก็ตรงนี้นะครับเราจะใช้เหรียญกวาดล้างเป็นหลักนะครับอันนี้ผมแลกให้ดูนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ต้องแลกหรอกนะครับอันนี้ผมแลกให้ดูนะครับว่ามันแลกได้นั่นเองนะครับใช้500นั่นเองนะครับก็ใครที่ยังไม่มีหรือว่าเพื่อนคนไหนที่เพิ่งเล่นนะครับเราสามารถเอาเหรียญกวาดล้างเนี่ยมาแลกในส่วนของอาวุธพวกนี้ได้นะครับก็สามารถใช้แทนก่อนได้นะครับตรงนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันได้นะครับหรือว่าเราจะแลกในส่วนของนี่เลยนะครับได้เอามาทำแฟชั่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆแฟชั่นเนี่ยก็จะบวกในส่วนของ status ต่างๆนะครับค่า status หรือว่าเอฟเฟกต่างๆที่บวกก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่น monster อัศวินนะครับ monster นักรบหรือว่าในส่วนของออเบียเองนะครับ defense บวก39นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของออเบีย HP บวก453นะครับก็แล้วแต่เอฟเฟกนั้นๆของชุดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับแลกเหรียญจู่โจมนะครับแลกเหรียญจู่โจมอันนี้ถามว่าเหรียญหาอย่างไรนะครับเหรียญหาจากการลงดันหมอกหรือว่าลงดันคุกนั่นเองนะครับรอบนึงก็ได้ประมาณ40นะครับแต่เราสามารถลงได้เรื่อยๆเนาะในการช่วยคนอื่นลงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลงดันอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็เราสามารถที่จะแลกได้เลยนะครับตรงนี้ก็ผมแลก ชิ้นส่วนอันนี้มาแล้วนะครับสำหรับเศษนะครับแลกมาแล้วก็ได้ในส่วนของอาวุธตรงนี้มามันก็จะทำการสุ่มนะครับบางคนอาจจะได้3ดาวม่วงบางคนอาจจะได้2ดาวม่วงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้2ดาวม่วงแต่ option ดีกว่า3ดาวม่วงนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะเล่นหรือว่าผมจะอัพในส่วนของ2ดาวม่วงก่อนเพราะ option ดีนะครับเราสามารถที่จะเล่นออฟดีกว่าก่อนก็ได้นะครับแต่บางคนอาจจะเล่นในส่วนของ3ดาวม่วงก่อนหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ผมเล่นในส่วนของ2ดาวม่วงแต่ออฟดีกว่านะฮะก็ให้เพื่อนๆมาแลกเอานะครับขาดสิ่งไหนขาดอะไรยังไงก็แลกเอาได้นะครับตรงนี้เลยนะฮะก็ผมแลกในส่วนของอาวุธก่อนนะครับสักประมาณสัก3ชิ้นนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาลงดันรีเอานะครับแลกพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับหรือว่าประดับนั่นเองนะฮะก็ใครที่ยังขาดอะไรสามารถแลกได้เลยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับในการเพิ่ม CP ก็สำคัญมากๆเลยในส่วนต่อไปนะครับก็คือทักษะอาชีพนั่นเองแล้วก็แปรธาตุนะครับแปรธาตุเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของวัตถุดิบต่างๆที่เราเอามาฟาร์มกันนะครับเอามาอัพหรือว่าเอามาสร้างนะครับเป็นอัญมณีต่างๆนะครับยิ่งอัญมณีเลเวลเยอะเท่าไหร่หรือว่าเลเวลในการแปรธาตุเยอะเท่าไหร่นะครับเราจะสามารถเอาหินพวกนี้เนี่ยมายัดในส่วนของอาวุธได้เอฟเฟกต์เยอะเท่านั้นนะครับสำหรับอาวุธต่างๆนะครับอย่างเช่น Def นะครับอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถเพิ่มได้ HP อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆทำการ แปรธาตุให้ได้เยอะที่สุดนะครับหรือว่าเก็บทักษะอาชีพกันด้วยนะครับสำหรับการเพิ่ม CP นะครับแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็คือตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรมเขาเรียกว่ารวบรวมพั่วนะครับแล้วเอามาแลกหอยเนี่ยเพื่อเอาจินน้ำใช่ไหมก็อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับเอาจินน้ำมาเพื่ออัพจินไฟก่อนก็ได้นะครับสำหรับการแจกฟรีครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะครับแต่ก็ค่อนข้างจะหาในส่วนของพั่วยากเหมือนกันแล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับที่เขาทำการแจกหรือว่าในส่วนของมีของแจกในการทำภารกิจต่างๆครบนะครับก็อย่าลืมมาทำกันด้วย นะครับในส่วนของตรงนี้ก็อาจจะเพิ่ม CP ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ละกันนะครับก็ผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าก็เพิ่งมาเล่นใหม่เหมือนกันแต่ก็อยากรีวิวให้เพื่อนดูกันแล้วก็พยายามหาข้อมูลให้เยอะที่สุดนะครับผิดพลาดประการใดขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่ผมได้รีวิวไปนะครับอันนั้นก็เป็นความผิดพลาดแล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวของผมอีกสักประมาณตัว2ตัวนะครับก็อย่าลืมนะครับ มีอะไรนะครับสามารถที่จะโพสต์หรือว่าพิมพ์ข้อความได้เลยนะครับผิดพลาดประการใดอย่าลืมแนะนำใต้โพสต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการเพิ่ม CP คลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Summoners War Chronicle นะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสจ้าไว้เจอกันนะครับ